ขอจเรขจเร,ริญสุขเจริญพรญาณโยมทั้งหลายผู้มีใจหักใไขในการฟังธรรมผู้แสวงหาคุณงามความดีและผู้มีใจิตใจหักใไขในการปฏิบัติธรรมทั้งหลายทุกๆท่ทานเมื่อนี้นธร,รมภาพมีธรรมะ เสุญญโยงฟังในเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตรมหาสติปัฏฐานสูตรหรือสติปัฏฐานสูตรเป็นพระสูตรที่รวมวิธีการปฏิบัติวิปัสนาโดยการเจริญสติอยากว่า สติประฐานสีคือการมีสติอันเป็นไปในใครายเวทนาจิตและธรรมจนเห็นหฮมนามตามความเป็นจริงว่าเป็นไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกครั้งและอนัตตา อันเป็นทางสายเอกที่จะนำพาผู้ปฏิบัติไปสู้การบรรลุมรรคผลในผ่านใดและธรรมะที่เป็นที่ตั้งแห่งสติปัฏฐานสีคือมหาสติปัฏฐานคือสถานะที่ตั้งแห่งสติใหญ่หรือข้อปฏิบัติ มีสติเป็นประธานจำแนกเป็นสีคือ 1. กายานุปัสสนาสติปัฏฐานคือการตั้งสติขัหนดพิจารณากายคือหู้เท่าทันกายในเรื่องทางกาย 2. เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานคือการตั้งสติกำนดพิจารณาเวทนาคือมีสติหู้เท่าทันเวทนา3จิตนานุปัสสนาสติปัฏฐานคือการตั้งสติกำนดพิจารณาจิต สีสติกำหนดหูเท่าทันจิตหรือสภาพและอาการของจิต 4. ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานคือการตั้งสติกำนดพิจารณาธรรมคือการเบิง มหาสติปัฏฐานััยย่อๆก็คือหูกายหูเวทนาหูจิตและหูธรรมและการทำความเข้าใจในฐานทั้งสี่ของสติปัฏฐาน คือฐานกายเวทนาจิตและธรรมนี่ก็คือกายก็สักแต่ว่ากายโมเมนต์สัตว์โมเมนต์บุคคลโมเมนต์ถัวตุนโมเมนต์มเมนเาเขาและเวทานา ก็สักแต่ว่าเวทนาบมเป็นสัตว์บมเป็นบุคคลบมเป็นตัวตนบมเป็นเอาเขาและจิตก็สักแต่ว่าจิตบมเป็นสัตว์บมเป็นบุคคลบมเป็นตัวตนบมเป็นเอาเขาและธรรมก็เช่นกัน ก็สักเทวธรรมเพราว่าจะเป็นธรรมที่เป็นกุศลและอกุศลก็ตามก็ล้วนแล้วแต่โมเมสัตว์โมเมนบุคคลโมเมนตัวตนเฮาเขาและนี่ก็คือ สติประธานสูตรที่บอกถึงพระสูตรที่รวบรวมวิธีการปฏิบัติวิภัสนาด้วยการเฉลิญสติประธานสี่ด้วยฐานกายเวทนาจิตและธรรม สำหรับในคลิปนี้อัตมภาพจะได้อธิบายและบรรยายวิธีการปฏิบัติวิปัสสนา้วยการเจริญสติปัฏฐานสี่ไว้แต่เพียงเท่านี้และในคลิปหน้าอัตมภาพจะได้มาอธิ เบธานาจิตและฐานธรรมซึ่งได้แยกออกเป็นหลายๆขั้นตอนให้แก่ญาโยมทั้งหลายผู้หักใครในการประพฤติปฏิบัติแต่หากฟังนำกันต่อไปและสำหรับมือนี้ อรตมภาพก็ขอยุดติธรรมะลงพิงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป